แล้วข้างหน้าโอ้โห บอสแน่ๆลานแบบนี้ มีคนร้องไห้โฮฉันก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันเอ๊ะแต่ฉากสวยนะแต่บรรยากาศ ใครมานั่งร้องไห้เนี่ย เธอ ดูหน้าตัวละครเราคงงงฮารุโกะเหรอ ใช่เหรอ โอ้โหแล้วมีน้ำอะไรไหล เหมือนน้ำหนอง โอ้โหฮินาโกะ อือหือก๊อกแก๊กซะด้วย มาก๊อกแก๊กแล้วหน้ายับมาเลยเมื่อกี้เห็นข้างๆ โอ้โหมากับเคียวอืม โอ้โหแล้วตรงกลาง โล่งโจ้ง